ทางบ้านสะใจกันไหมครับ ตามสัญญาเลยครับ นี่คือความมันระดับโลกนี่คือ 8 Max Muay Thai ลุยต่อนะครับถึงจุดครึ่งทางของเราแล้ว fight ที่ 4 นะครับคืนนี้ จัดให้ทั้งหมด 7 คู่ด้วยกันนะครับ คุณผู้ชมทางบ้าน เอาเลยครับคู่นี้เป็นการปะทะกันระหว่างนอร์เวย์กับประเทศไทยครับ Ladies and gentlemen, moving on to our fourth bout tonight. No matter where you're watching this, I hope you're having a good time. My God, what a lineup we've got for you guys. 2.5 hours full of action. Introducing our warrior first tonight, fighting out the blue corner, a angry Norwegian, always full of anger. I don't know why, and he's always got a good array of arsenals to dish out. He's 23 years of age, training at Narin Charoen Gym. Very, very good fighter indeed. A solid record of 29 professional fights and 21 victories. นักรบของเรานะครับในมุมเงินจากนอร์เวย์ครับไวกิ้งนะฮะ 23 ปี ฝึกอยู่ที่ค่ายนรินทร์เจริญเลิศครับ เป็นนักบู๊ล้างผลาญนะครับ ใส่เกียร์เดินหน้าอย่างเดียวตั้งแต่ต้นยกจนถึงปลายยกเลย วันนี้ปะทะกับเหนือเพชรนะครับ คนนี้ก็ถือว่าอาวุธรุนแรงเหมือนกัน อะไรจะเกิดขึ้นวัดกันครับ มา ตอนนี้เรามาพบกับเขาเลยดีกว่า ขอเสียงปรบมือต้อนรับไวกิ้งนอร์เวย์ของเราโมฮัมหมัดคลอเอล มาพ่อแม่พี่น้องต้อนรับกันหน่อยต้อนรับกันหน่อย Ladies and gentlemen, your warrior tonight, fighting out of the blue corner, representing Norway. Let's hear it for Muhammad Khalil. และคู่ชกของเขาในค่ำคืนนี้ครับ นักชกชาวไทยจากจังหวัดบุรีรัมย์ค่ายสิทธิ์บุญมีอายุ 23 ปีเช่นกันนะครับ คนนี้ต้องบอกว่าขยันออกอาวุธมากนะครับ แล้วก็ล่าสุดผลงานดีครับ เล่นเอาคู่ต่อสู้หลับกลางเวทีมาแล้วหลายต่อหลายนะครับค่ำคืนนี้จะเอาโมฮัมหมัดคลาอิวของเราอยู่หรือเปล่า Ladies and gentlemen, our Thai representative tonight fighting out of Buriram, 23 years of age, training at Sit Bunmi Gym, holding a professional record of 43 professional fights, 32 by ways of victories. This guy, he loves to dish out punishment, love to move forward. Let the war begin. อ่ะมาเจอเลยดีกว่านะครับ นักรบในมุมแดงของเราจากบุรีรัมย์ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ เหนือเพชรสิทธิ์บุญมี มาพ่อแม่พี่น้องต้อนรับนักรบบุรีรัมย์หน่อย Ladies and gentlemen, your young warrior representing Thailand, fighting out of Buriram, only 23 years of age. Let's hear it for เหนือเพชรสิทธิ์บุญมี
เดินทางมาถึงคู่ที่ 4 ของรายการนะครับ เหนือเพชรสิทธิ์บุญมีครับจากไทยเจอกับโมฮัมหมัดคอริน ฮอนอินนะครับจากนอร์เวย์ 70 กิโลกรัมครับ
ครับผม สามคู่ที่ผ่านมานี่โบนัสแตกทุกคู่เลยนะฮะ
สนุกดูเดือดทุกคู่ครับนี่คือ 8 max muaythai
ใช่ครับ ครับผมมาดูคู่ 4 ครับคู่นี้นี่โอ้โหถือว่าถูกคู่อีกแล้วครับ ก็มุมน้ำเงินครับมูฮัมเหม็ดคอเอลครับนักชกจากประเทศนอร์เวย์นะครับปัจจุบันอายุ23 ปีครับส่วนสูง 170 เซนติเมตรครับชกมา 29 ครั้งชนะ 21 เสมอ 2 แพ้ 6 ครับ ก็ มีน้ำหนัก 70 กิโลกรัมส่วนทางด้านมุมแดงครับเหนือเพชรสิทธิ์บุญมีครับชื่อจริงนายยุทธพงษ์แดงศรีครับเป็นลูกหลานจากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับปัจจุบันอายุ 23 ปีสูง 173 73 เซนติเมตรครับชกมา 43 ครั้ง ชนะ 32 เสมอ 1 แพ้ 10 ครับมี อาจารย์บุญมีแพ้วไทยสงฆ์เป็นหัวหน้าคณะแล้วก็มีคุณพจนีแพ้วไทยสงฆ์เป็นผู้จัดการ ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์บุญมีจังหวัดบุรีรัมย์
วันนี้อาจารย์บุญมีแพ้วบุญสงฆ์นั้นเดินทางมาดูแล ควบคุมการชกของเหนือเพชรด้วยตัวเองเลยครับ
ครับผม
บอกว่ามาที่ max สเตเดียมครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้วครับอาจารย์บุญมี
กับ อาจารย์บุญมีแพ้วพลสงฆ์นะฮะ
สร้างมวยโด่งดังมาแล้วมากมายครับไม่ว่าจะเป็นก้องศักดิ์ล่าสุดนั้นก็ไฟป่านะครับ
ใช่ครับ
มีอดีตนั้นมีฝนหลวงมีเพชรดำโอ้โหมีเหลี่ยมเพชรเยอะไปหมดครับอาจารย์บุญมี
ครับ ก็ผู้จัดการนี่แก้ไขนิดนึงนะคุณพจนีแพ้วพลสงฆ์
คุณพจนีนี่ก็เป็นภรรยาของอาจารย์บุญมีนะครับ
ครับมาครอบครัว muaythai ครอบครัวนี้รักมวยนะ
นี่ครับ โฉมหน้าของอาจารย์บุญมีแพ้วพลส่งครับขึ้นมาถอดมงคลให้เหนือเพชรสิทธิ์บุญมี
ครับก็
ล่าสุดนั้นก้องศักดิ์เพิ่งเดินทางไป น็อก นักชกจากประเทศญี่ปุ่นนะครับที่ประเทศญี่ปุ่น
ก็ถือว่าทำมวยเอกเต็มวงการไปหมดครับค่ายมวยสิทธิ์บุญมีสพจนี นะจากจังหวัดบุรีรัมย์วันนี้นี่มาโชว์ผลงานที่ max muaythai ของเราเอาละครับ
ต้องบอกว่าบุรีรัมย์นี่เป็นเมืองมวยโดยแท้จริงนะครับ
ใช่ครับ
จากอดีตสู่ปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ ปราโมทหอยมุกนะครับแล้วก็ต่อมายังโอ้
ก็มี
เสี่ยโอบุรีรัมย์
ใช่
แล้วก็มาคุณสุดใจบุญประโคนแล้วก็มาอาจารย์บุญมี
เกียรติหมู่เก้านะ โอ้ถือว่าค่ายมวยดังเต็มไปหมดนะ มาตามกันต่อครับคู่ที่4ครับแมตช์ max muaythai วันนี้ครับ เหนือเพชรศิษย์บุญมีครับมุมแดงมูฮัมหมัดคออิล มุมน้ำเงินครับ
กรรมการผู้ว่าบนเวทีนั้นเป็นกรรมการปิยะเหลืองสุดใจนะครับส่วนให้คะแนนทั้ง3ท่านนั้นมีอัศดาวุฒิพิลาวันธนพัฒน์เสแก้วแล้วก็พงศักดิ์แป้นละม่อมครับ
ก็70 กิโลกรัมนะสำหรับน้ำหนักที่ชกกันมวยคู่นี้
ย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าปุ๋ยไอโอนิกผลผลิตเกินคาดด้วยปุ๋ยฉลาดไอโอนิกปุ๋ยของคนไทยส่งออกกว่า 20 ประเทศทั่วโลกแผลแตกปุ๋ยไอโอนิกแจกทุกเข็มครับ
ครับผมก็วันนี้นี่ได้แจกไปแล้ว2คู่ มาดูที่เหลือนี่จะได้แจกอีกไหมครับ เหนือเพชรนี่ขยับเดินเข้าหาครับ
โอ้โหฮุกซ้ายของเหนือเพชร
อายุเท่ากันพอดีเป๊ะนะ23 ปี
พยายามจะวางแข้งขวา เหนือเพชรนั้นมีซ้ายหน้าครับดูครับ
นี่ครับแข้งขวาครับเหนือเพชร อ้าว รูปร่างนี่อาจจะอ้วนท้วนไปหน่อยครับแต่ว่าเหลี่ยมมวยไม่ธรรมดาครับโอ้โห
โอ้
ล้มทับไปอีกดอกหนึ่งครับ
เหลี่ยมกระชากนี่เหลือหลายครับ
อ้าวเริ่มจะมีอารมณ์ครับมูฮัมหมัด
เหนือเพชร เดินลุยเลยครับต่อยหน้าสลับลำตัว
เขาก็มีครับเสียบเข้าไป เหนือเพชรพยายามปักศอกมาบวงออกมาสวนออกมา เหนือเพชรพยายามต่อยลำตัวครับ ก้มไปแบบนั้นระวังจะโดนศอกอ้าวมีหมัดขวาครับ
มาแล้วครับโมฮัมเหม็ด เล่นงานบริเวณลำตัวแล้วก็สลับใบหน้านี่ครับพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาโอ้ย เหนือเพชรโต้ด้วยแข้งขวา
แข้งขวายังวืดด้วยกันทั้งคู่ครับ นี่ครับวืดอีกแล้วครับแข้งซ้ายมูฮัมหมัด โอ้โหสลับเข่าแทงครับเหนือเพชร แบบนี้ทำได้ดีอ้าวแข้งซ้ายอ้าวโต้คืนเหมือนกันเหนือเพชร
โอ้พยายามจะเล่นงานบริเวณก้านคอเลยครับแข้งซ้ายของเหนือเพชร โมฮัมหมัดเกี่ยวแล้วยังคืนไม่ถนัดครับดูครับ
พยายามเปิดเกมเข้าหาครับทางด้านมูฮัมหมัด นักชกจากประเทศนอร์เวย์ครับ
ลูกเก่งของเหนือเพชรนั้นสลับและแทงด้วยเข่าซ้ายนะครับจับตาดูดีๆ
พยายามจะฟันศอกครับ ซ้ายเอาดีแล้วครับมาอีกแล้วครับศอกขวาครับ
โมฮัมหมัดโดนเข้าไปนี่ถึงกับโกรธแล้วครับโอ้ยมีรันม้วนแผ่นดินให้ดู
ยังมีอารมณ์ครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวมาต่อกัน
นะ
กลับเข้าสู่ max สเตเดียมกันอีกครั้งหนึ่งครับนี่บรรยากาศระหว่างพักยกครับ มวยคู่ที่4 8 max muaythai วันนี้ครับมุมแดงเหนือเพชร สิทธิ์บุญมี มุมน้ำเงินมูฮัมหมัดคออิลครับ จากนอร์เวย์ ภาพช้าในยกแรกครับ ก็แลกอาวุธกันหนักๆแรงๆครับนี่ครับหมัดขวาของมูฮัมหมัด แข้งซ้ายครับของเหนือเพชรครับ
เหนือเพชรนั้นพยายามจะฉวยจังหวะนะครับแม่พยายามวางแข้งซ้ายสูงครับ แต่มูฮัมหมัดนั้นยังกาดไม่ตกครับดูครับโอ้ ว่ากันต่อกับยกที่2ครับ
นี่ครับกรรมการปิยะเหลงสุดใจครับผู้ชี้ขาดบนเวที ก็ พยายามจะกระตุ้นให้นักมวยทั้งคู่ออกอาวุธกันเยอะๆครับ
มูฮัมหมัดเดินต่อเลยครับโอ้พยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาแม่เหนือเพชรล็อกแล้วกระซวกด้วยเข่าซ้าย
ส่วนเกมลุยเร่งมากขึ้นกว่าเดิมครับทางด้านมูฮัมหมัด
เอ้าเจอศอกของเหนือเพชรแต่มูฮัมหมัดนั้นลุยเลยครับไม่สนเลยครับ ใส่ความสดก็ว่าโอ้ยเจอศอก
โอ้โหแตกหรือยังครับ
แตกแล้วเอลหนึ่งได้แจกอีกแล้วครับ
ยังไม่แตกครับมูฮัมหมัดชักมีอารมณ์ครับพยายามเดินสาวเป็นชุดเลยครับตอนนี้
เอา อาศัยความสดเข้าว่าครับดูครับแลกกันคนละดอกคนละที
โอ้โหเสียบเข่าเอ้า โดนเข่าไม่ดีเหมือนกันครับเอ้ามีเป๋ไปเป๋มาครับเหนือเพชร โอ้โหยกนี้มูฮัมหมัดลุยแหลกครับมีเหลี่ยม
ดับเครื่องชนแล้วครับมูฮัมหมัดไม่สนแล้วครับดูครับเบียดเข้าไปหาดวลชวนแรกเลยครับต่อยลำตัวก่อน
เอาเหนือเพชรยังไงครับโดนหมัดมีอาการไม่ดีมีเสียบเข่าโต้ขึ้นมา
พยายามจะอาศัยลูกเก่าครับเหนือเพชรแต่โอ้ยมูฮัมหมัดนั้นแกไม่สนเลยครับเบียดเข้ามา สายนั้นวัดระยะแล้วทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วตีเข่า
โอ้โหนี่ครับ ยกนี้โอ้ยแม่เสียหลัก ก้มไปรับเข่าครับมูฮัมหมัด ว่าไม่สนครับชนต่อ
หนีได้หนีไปมูฮัมหมัดบอกหนีได้หนีไปอย่าเป็นทีของผมบ้างโอ้ย
นี่นะครับ
มีศอกขวามีศอกขวา
ไอ้รถถังจากนอร์เวย์ หัวใจเกินร้อยเดินไปชนหมัด เอาพยายามจะเอาโดนทีบกระเด็นออกมา ทีบอีกทีหนึ่งครับเหนือเพชร เอาทีบทีหนึ่งหัวแข้งซ้าย
เอา มูฮัมหมัดพยายามจะหมุนเหลี่ยมเหนือเพชรล็อกลงมาตี มูฮัมหมัด โอ้ยนี่ครับฮุกซ้ายของเหนือเพชรแล้ววางแข้งซ้ายมูฮัมหมัดสวนด้วยหมัดขวา
โอ้โห เหนือเพชรออกการ ลอยลงไปครับแต่ว่ายังกัดฟันโต้ทุกดอกครับ
ยังเก๋าอยู่ยังเก๋าอยู่แต่โอ้ยเจอหมัดขวาของมูฮัมหมัดเข้าไป
เอายังไงครับ
เอาชัก
ชักลุกช้าครับ
ไปก้นหนักก้นหนักโอ้ย
เอา โอ้โหโดนหมัดยกนี้ รับหมัดไปเยอะไหวไม่ไหวครับเอ้าเป๋ไปเป๋มาเอ้าโมฮัมหมัดสาวเป็นชุด สาวเป็นชุดเอ้า
โอ้ย
ยังไงครับกดลงมา
เอาเอา เอาพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาครับมูฮัมหมัด
โอ้โหเอ้าเหนือเพชรเหนือเพชรไม่ไหวครับโอ
โอ้โห
้ ลักษณะจะหายใจไม่ทันนะ ทิ้งตัวลงไปนอนครับกรรมการนับแล้วครับตอนนี้
โอ้
นับอ้าวโห
อีบักอีโรยครับโอ้
ขอเสียงเชียร์ดังๆด้วยนะครับ
อาการไม่อยู่ในสภาพที่จะชกต่อได้ครับเหนือเพชรกรรมการโบกมือยุติการชกทันทีครับ
โอ้ วันนี้ วันนี้มันทุกคู่เลยนะ
โอ้ยวันนี้นี่มูฮัมหมัด ออกมาเร่งต่อยหมัดโอ้ยกนี้เห็นผลทันทีครับ
There you go.
ดูครับเหนือเพชรวันนี้หายใจไม่ทันนะ
ต้องดมยาดมเลยครับดูครับโอ้ย
Big round of applause for the winner right there.
เรามาดูภาพช้าๆครับนี่พยายามจะสวนด้วยศอกขวาสวนด้วยศอกขวาแต่เอา มูฮัมหมัดแกไม่อยู่ครับแม่
How about a big round of applause for good sportsmanship demonstration right here, ladies and gentlemen?
มูฮัมหมัดแก เปียดตลอดครับท้าดวล ชวนแรกแล้วทิ้งด้วยหมัดขวา
ขอเสียงปรบมือสักครั้งหนึ่งครับ
ได้ทิ้งด้วยหมัดซ้ายทิ้งด้วยหมัดขวาเน้นไปที่หมัดขวาครับนี่ครับ
ย้ำเลย
นี่ครับศอกขวามาแต่ละดอกแต่ละทีดูครับโอ้ย
วันนี้ยังไงวะเนี่ย
นี่ครับทิ้งอีกแล้วครับ แล้วหมุนเหลี่ยม
ชมไฮไลท์ไปก่อนเดี๋ยวรอลุ้นดูนะครับโบนัสแตกหรือเปล่า
แล้วดูครับ ตบท้ายทอยไปทีเดียวครับ
Ladies and gentlemen, let's see if this fight is worthy of the bonus or the super bonus. คุณผู้ชมครับ วันนี้ทุกคู่เดือดสะใจจริงไหม มันมาก ๆ เลยนะครับ มาลองลุ้นดูช่วงนี้ว่าคู่ที่ 4 คู่นี้ โบนัสหรือว่าซุปเปอร์โบนัส จะแตกหรือเปล่า ควรได้ไหมพ่อแม่พี่น้อง Are they worthy? No bonus. ต่อยซะขนาดนี้นะครับแหมต้องเดือดจริงเนี่ยไม่งั้นไม่แตกนะครับ แน่นอนครับตอนนี้เป็นเอกฉันท์นะเราได้ผู้ชนะแล้ว Ladies and gentlemen, after just two rounds of action, we have a winner by way of referee stoppage. Blue corner, Mohammed Kloel ชนะน็อกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงหน้ากลับมาห้ามเปลี่ยนช่องนี้ไปไหนรองเอกของเรารออยู่ที่นี่8 Max Muay Thai.